เอาครัวซองไหมไปสั่งครัวซองย่างมานี่มา
เราจะที่ทำแผล
ไหนที่ทำแผล
นี่
โอ้ที่บ้านเราก็มีค่ะลูก อันนั้นทาเล็บเขาค่ะ วัสลีน ใช้ดีเด็กผู้ใหญ่ หนูเคยใช้ไหม
มันก็ไม่มีใต้มันก็ไม่มีป้ายเลยอ่ะ
ไม่มีป้ายเลย มันคืออะไรอะลูก
วัสลีนธรรมดา
วัสลีนธรรมดาป่ะ นี่อะไรคะ
หนูอยากได้ของ
อุ้ยน้องหมูไอ้ที่เข็นนี่ไง นี่ไงที่เป็นอะไรนะไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
ถ้าเขาให้เขาประกอบ
อ๋อเหรอเขาต้องประกอบเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมลูก
แต่หนูไม่อยากได้
อยากได้เหรอหนูเป็นหนุ่มยัง
เป็นแล้วหนูก็อยากได้
โอ้อันนี้มันของเด็กๆเขาโอเคนะคะ ไปอะไรคะลูก
นาลิง
อีกแล้วจ้ามาเซเว่นทีไรก็คือเอาอะไรนะ
ซ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนถ้าเจอสลิงก็จัดการจ้ะ
ลิง
เด็กสลิง
แม่หนูอยากได้อันนี้เลย
ที่บ้านเราก็มีค่ะลูกบอลวัดไข้
อร่อยมันให้หนูจะเอามา รักษา
โอเคค่ะบอลอดวัดไข้หนึ่งจ้า
ที่หนูอยากที่หนูกินชานี่ แล้วหนูอยากแล้วหนูต้องโต
ชาอูหลง ใช่ต้องโตก่อนชาอูหลงสูตรไม่มีน้ำตาล
ถ้ารอสุดไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ
จ้ะ
อ้าว
เอารสอะไรเอาไส้อะไร
รักใส่ละ
เอานี้ไหมคะไข่กุ้งเอาไหมคะ เอาไข่กุ้งไหม เอาไหมเขาปั้นไข่กุ้งเอาไหมคะ
ไม่เอาเพราะอันนี้หนูเอาอันนี้มันมีปอแปะ
เอารสอะไร มีปอแปะอันไหนให้ป๊าป๊าอันไหน
แล้วของป๊าป๊าต้อง เป็นสิ่งนี่
อันนี้เหรอคะ
ใช่จ้า
แซลมอนย่างซีอิ๊วเนี่ยนะ
เซมอนหนูอยากกินเบอร์เกอร์
แซลมอนย่างซี โอเคแซลมอนย่างซีอิ๊วเอาใส่ลงไปค่ะฝากป๊าป๊าด้วยนะ
มันนาน อยากกินไอติม
ก็เดี๋ยวถ้าหนูเอาก่อนมันจะละลายนะลูก
แม่ แม่ก็มีถุงใส่กระทบความเย็นด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวเอาจ้ะ เดี๋ยวกลับแล้วเอานะ
มาเอา นี่
โอ้ยนี่ไงครัวซองที่แม่หาอยู่ทางนี้
แม่นี้เหรอ แม่อันนี้ใช่กลัวทอง ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อที่แม่หาอยู่ทางนี้ค่ะอันไหนลูก
เฮ้ยมันไม่เหลือเลยอ่ะ
ไม่เหลือเลยเหรอ
ตรงนี้มันก็เหลืออยู่
อันนั้นหนูจะเอารสอะไรอะไปหยิบมาสิ
แม่จ๋าไหนขอเอาก่อนนี่คือของคาอันนี้รสอะไร รส
ชีส
จืด
ชีสเอาเหรอคะเอาไหมคะ
เอา
เอาไหมให้พี่เขาเวฟให้เอาไหมคะ
เอาจ้ะ
โอเคค่ะ
ชิงจังเซเว่น
ชิงจังเซเว่น อ๋อหนูชอบชิงจังเซเว่นเหรอ
ใช่
มาชอบมาเล่นกับชิงจังใช่ไหม น่ารักไหม
ได้ แล้วไม่ได้จริงจังของจริง
ชิงจังอะไรอ่ะ
จริงจังของจริง
ชิงจังของจริงด้วยเหรอ
จริงจังสติ๊กเกอร์
น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักจุงโมจ้ารักจุงโม
น่ารักจุมูจะมะน่ารักจุมูจะมู
โอ้โห
พอแล้วค่ะลูกอะไรอ่ะ
นี่ไง จริงจังส่งสายสินค้า
อ๋อ อ๋อชิงจังส่งสินค้าเหรอ โหชิงจังขยันจัง
ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ ชิงจังเป็นไรอะลูก
จริงจังใส่ดู
ชิงจังใส่ตูด
เดี๋ยวอย่างตีให้
เออตีชิงจังอะโป๊เหรอลูก
โบ
โอเคชิงจังโป๊อะไร
ถ้าเราหยิบน้ำมาก็เรา ก็จะได้กระปุกจริงจัง
อ๋อถ้าเราซื้อ ปกติใช่ไหม199พิเศษ79เหรอ ก็จะได้ซื้อแลกซื้อกระปุกชิงจังใช่ไหม
เย้
เหรอมันต้องใช้ยังไงอ่ะ อ๋อเมื่อซื้อสินค้ากลุ่มพวกเครื่องดื่มไง
จริงจังอันนี้หนูเคยดู
หนูเคยดูด้วยเหรอ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆมากเลยนะถ้ามาซื้อของที่เซเว่นเนี่ยซื้อครบมันมีไอ้ที่ให้อะมีโปรโมชั่นให้นะถ้าเราซื้อครบเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะมีแบบว่า ได้กระปุกน้ำได้ร่มได้กล่องข้าวอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมที่น้องหมูบอกว่าอยากได้กล่องข้าวเหมือนเต็งหนึ่งใช่ไหมคะ
กล่องข้าว หนูอยากได้จ้ะ
อยากได้โอเคค่ะเดี๋ยวไปซื้อให้
อยากได้จ้ะ